สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและกะพี่น้องชาวฝั่งไทยและกะพี่น้องชาวต่างประเทศเบิดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละสไตล์ชาวลาวคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องหลากะมามืดมาค่ำคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องหลาก็หลังจากที่น้องหลามาแต่เซกองนะทุกคนพอดีน้องหลามาฮอดปากเซแล้วมาฮอดบ้านกะพอดีฝนตกนะทุกคนมื้อนี้น้องหลาก็เลย ไปดำนาหับจ้างเนาะทุกคนเนาะไปดำนาหับจ้างก็เลยว่าได้เงิน เจ็ดสิบพันกีบน้องหลาก็เลยซื้อปลานิลมาเผานะทุกคนหรือว่ามาปิ้งนั่นเองทุกคนเนาะแล้วก็น้องหลาก็สิมาเฮ็ดกินมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้น้องหลาก็มาค่ำแฮงเนาะทุกคนเนาะมืดแฮงเลยจ้าบ่แม่นมาค่ำจนว่าสิฮอดเจ็ดโมงนะทุกคนข้าวยังบ่ทันกินนะทุกคนตอนนี้น้องหลากำลังว่าสิปิ้งปลาเนาะทุกคนเนาะซื้อปลามาตัวหนึ่งทุกคนแต่ว่ามันบ่ได้มันบ่ฮอดโลนะทุกคน แค่ตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งประมาณสามพันกีบนี่แหละทุกคนน้องหลาก็เลยว่าสิมาเฮ็ดพันปลาแล้วก็ซื้อข้าวปอกข้าวปุ้นมานำนะทุกคนเนาะแกะเมื่อยว่าซ่านพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เราก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดกินกันเนาะทุกคนเนาะมาเฮ็ดกินยามแลงมากินข้าวยามแลงกันเลยจ้ะทุกคนบ่แม่นบ่แม่นแลงแหละดึกแล้วเนาะไปไปเฮ็ดกินกันเลยจ้า
โอเคทุกคนตอนนี้ปลาของเฮากะกำลังสิสุกแล้วเนาะน้องหลาก็ปิ้งปลาเนี่ยทุกคนเอือบเกลือใส่ทุกคนเนาะปลาซาวพันกีบก็สิประมาณนี้ทุกคนมันโตบ่ใหญ่นะทุกคนเนาะคันโลหนึ่งมันจังสิใหญ่ทุกคนโอ้ยตอนนี้เฮากะกำลังปิ้งปลาอยู่ทุกคนหลังจากปลาเฮาสุกแล้วเฮาจังสิมาเฮ็ดแจ่วพันเนาะทุกคนเนาะน้องหลามาเฮ็ดเองนะทุกคนแจ่วพันน้องหลาแบบค่อนข้างบ่ค่อยมักซื้อหั้นนะทุกคนแบบเฮาซื้อแล้วมันบ่แซ่บคือเฮาเฮ็ดเนาะแบบมันบ่สมมันบ่ได้ใจเฮาหั้นนะ เราก็เลยแบบลงมือเฮ็ดเองนะทุกคนมันจังสิแซ่บสินัวเนาะเดี๋ยวปลาเฮาสุกแล้วเฮาจังสิมาเฮ็ดแจ่วเนาะทุกคนแล้วก็มาเบิ่งนำกันเนาะสูตรน้องหลานี่แซ่บเด้อสิบอกให้โอเคทุกคนตอนนี้น้องหลาก็กำลังสิต้มน้ำตาลเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องหลาสิเฮ็ดแจ่วเนาะทุกคนน้องหลาก็เลยต้มน้ำตาลหลังจากน้ำตาลมันเปื่อยเบิดแล้วน้ำมันอุ่นเฮาก็จังสิมาคั่วประเภทถั่วดินกับหมากงาลงไปนะทุกคนแล้วก็หมากเผ็ดแล้วก็มาตำเข้ากันเนาะทุกคนนี่ตอนนี้น้ำก็กำลังฟดนี่ทุกคนเฮามาต้มน้ำตาลทุกคนเนาะแบบเฮามาต้มแบบให้มันเปื่อยน้ำตาลอิหยังประมาณนี้แหละการเฮ็ดแจ่วทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิไปคั่วถั่วดินกันก่อนเนาะโอเคทุกคนหลังจากน้ำตาลเฮาสุกแล้วตอนนี้เฮาก็สิมาคั่วหมากเผ็ดกับถั่วดินเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเฮาจังสิมาใส่หมากงาลงไปเพราะว่าหมากงามันสุกง่ายทุกคนตอนนี้เฮากำลังสิมาคั่วถั่วดินกับหมากเผ็ดลงไปก่อนแล้วเราก็สิไปตำนะทุกคนเพราะว่าน้ำตาลของเราก็มันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มันเปื่อยเบิดแล้วเนาะทุกคนอ่าต่อไปเราก็จะไปตำแจ่วกันเลยจ้า
ทุกคนตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดแจ่วกันแล้วเนาะทุกคนเนาะอีหยังก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิมาตำแจ่วกันเลยเราก็สิมาใส่หมากเผ็ดแล้วก็ถั่วดินอีหยังที่เราคั่วนะทุกคนมาตำลงไปแล้วก็ ใส่ผักเทียมจักเทมหนึ่งนี่ล่ะบ่ใส่หลายเนาะน้องหลาเป็นคนแบบบ่มักกินผักเทียมหลายปานใด เคยใส่ผักเทียมหน่อย สิมาเฮ็ดแจ่วกันมื้อนี้ อืม แล้วก็สิมาตำเลยนะทุกคน อีหมีจะอยากกินบ่ลูก ตำมักเผ็ดให้มันแหลกๆเลยจ้ะทุกคน แต่วันนี้น้องหลาก็สิใส่อันนั้น มักเผ็ดดิบนำเนาะทุกคนเนาะ สิซอยมักเผ็ดดิบลงไปนำ มันจั่งสิแซ่บ กล้องก็อาจสิมืดแหน่จักหน่อย <laughs> คำว่าตลอดไป อ้ายยอม ว้ายจะมีอยากกินข้าว บางคนเขาก็แบบบ่มักแหลกก็ตำบ่แหลก แต่ว่าน้องหลามักให้มันแหลกเลย เฮ็ดกินตอนดึกขนาด ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะทุกคน แปดโมงแล้วจ้า แปดโมงก็บ่เป็นหยัง ยังเป็นเวลา เรียบร้อยทุกคน จากนั้นเราก็สิมาซอยหมักเผ็ดกับหมักนาวเลยเนาะ นี่ ใส่หมักเผ็ดกับหมักนาวเลยจ้า อืม ย้ายก่อน <laughs> นี่ใส่หมักเผ็ด หมักเผ็ดดิบทุกคน หมักเผ็ดสี่อ้ายน้อง <laughs> สี่อ้ายน้องนี่เพราะมันมันเกิดหม้องเดียวกันสี่ อืม ต้องสละคำว่าตลอดไป ไผมักเผ็ดกะใส่เผ็ดๆเลยก็ได้ แต่เรามักบ่เผ็ดปานใด ปกติแล้วกินเผ็ดเนาะ แล้วก็สิมาปาดมักนาวเลยทุกคน สิบีบมักนาวลงไปนำ ทุกครั้งที่น้องหลาเฮ็ดแจ่วน้องหลากะ แม้เวลาน้องหลาสิกินทานปลาอิหยังน้องหลาก็จะเฮ็ดแจ่วเองทุกคน ค่อนข้างบ่ค่อยซื้อ บ่ค่อยซื้อมานะ แบบบ่ค่อยมักกินตรงเขาเฮ็ด มันบ่แซ่บเท่าฝีมือเราว่าซั้น <laughs> เราก็สิมาตัก หมากถั่วดินอิหยังตัวเราตำหั้นแหละ ตักใส่ถ้วยเลย มาแต่ดำนามันก็ค่ำเนาะทุกคน โอ้ยถึกตีนจะบ่ลูก ใส่มะเขือตัวเราซอยลงไปน้ำบัดนี้ โอ้ มักนาวสิไปแล้วหนึ่ง แล้วเราก็ ใส่น้ำน้ำตาลที่เรา ปรุงไว้เนาะ ที่เราอันนั้น อ่า ใส่หลายๆเลยจ้ะทุกคน ไผมักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย น้องหลาวันนี้สิใส่ให้หลายๆเลย ให้มันหูไปว่าซั่น
นี่ เราก็บีบมะนาวลงไปเลย มะนาวที่เรา ปาดนี่แหละ ไผมักส้มก็ส้มใส่ส้มๆเลย มักหวานก็ใส่หวาน ส้มๆหวานๆจั่งสิแซ่บเนาะทุกคน ใส่ผงชูรสหรือว่าแป้งนัวลงไป ใส่เกลือเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่อันนั้น บ่ได้ใส่น้ำปลา ใส่ลงไปก็ได้ เราก็ ตีๆให้มันเข้ากัน นี่ทุกคน ตอนนี้กะ แจ่วของเราก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ต่อมาก็ปิ้งปลาโอใหม่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง <laughs> แล้วก็ผักของเราก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีทั้ง ผักอ่า ผักหอมบ้านนางหลาเอิ้นผักหอม แล้วก็ผักซูนพวกน้องเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวปุ้นทุกคน เป็นข้าวปุ้นบีบเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อทุกคน ได้ พันปลานะพี่น้องวันนี้กะ เพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยหลายว่าซั่นก็เลยซื้อปลาไปว่าโดนๆเทื่อที่น้องหลาสิมาได้กินจั่งซี้ทุกคน วันนี้ก็เลยว่าซื้อปลามาผ่านเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันเลยเด้อ น้องหลาก็พร้อมกินแล้วทุกคนพร้อมหรือยัง มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันจ้า ลูกสาวก็ท่าอยู่ <laughs> มาเลยจ้ะกินข้าวนำกันนะทุกคนเนาะ มากันเลย ทุกคนกินข้าวนำกันเลย มาเด้อมาเด้อมันมืดมันค่ำแห้งนะทุกคนเนาะ มืดมืดทุกคนตอนนี้ มันมืดแห้งเลยผักกะหล่ำปีของเฮาพี่น้อง จากมันสิเป็นจั่งใดแล้วมื้อนี้นี่รสชาติแจ่วก็โอ้ เป็นแบบสีต่างๆทุกคนหรือว่าแบบโดนๆที่เฮาสิได้เฮ็ดหั้นนะทุกคนเฮาก็เลยลืมว่าซั่น มันก็เลยแบบ บ่คักปานใดแต่มันก็แซ่บอยู่นะทุกคน มีปลาของเฮานะทุกคนเนาะ อืมปลาปิ้งเอือบอันนี้ เอือบเกลือพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เอือบเกลือใส่นะพี่น้องเนาะ คันบ่เอือบเกลือแล้วมันบ่แซ่บทุกคน การปิ้งปลาต้องมี อันนี้นำ มาเลยพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเลย อีมีอีมีอยู่ดีมี อืม มันก็แซ่บของมันอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเลยจะได้ว่าบ่เอิ้นมา กินพันปลากันมื้อนี้พี่น้อง แจ่วเฮาน้ำหลายเนาะพี่น้อง อืม
โดนแล้วที่บ่กินจั่งซี้พี่น้อง เราก็มากินมื้อนี้ เพราะว่าน้องหล้าไปดำนาเขาเจ้ารับจ้างเนาะมื้อนี้เนาะ ได้เงินมาก็ซื้อปลามาพัน อืม ฮ้อนฮ้อนกินผู้เดียวตามเคย หม้องเก่าหม้องเดิมของเรานี่แหละ มาจากนั้นมาอยู่นี่อีกพี่น้อง คือเก่า คิดว่าสิบ่ได้นำหน้าแล้วมาได้นำหน้าอีกเนาะ ผักซูพี่น้อง ซื้อมาเอานี่ ซื้อเข้ามาเบิดทุกอันทุกแนว ผักซูก็ซื้อเข้ามา เฮ็ดแจ่วแล้วก็ซื้อเครื่องมาแล้วก็มาเฮ็ดเองเนาะ อืม กินพันปลายามค่ำว่าซั่น หมู่กินยามเพลยามหยัง ว่าน้องหลานบ่มีเวลาเฮ็ดตอนเพลก็นะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดตอนค่ำเลยซะ อยากแรง โดนๆเทื่อสิได้มากินเนาะ กว่าสิได้มากิน โอ้ แม่นเรื่องธรรมดา กินข้าวผู้เดียวสิเหงาๆง่อยๆแหน่ว่าซั่น ตอนนี้ก็เดิกดึกแล้ว จนแปดโมงเลยกว่าสิแล้ว แปดโมงเลยพี่น้องตอนนี้นี่ หาก็กินข้าว แปดโมงปลายแหละ จักปลายเท่าใดบ่รู้ บ่ได้เบิ่งโมงตอนเฮ็ดกินหั้น แปดโมงปลายหนึ่งนาที แต่ว่าตอนนี้นี่โดนเติบสิบ่ได้แปดโมงครึ่งนะบ่ หาก็มานั่งกินข้าว แปดโมงครึ่ง
พันปลาพี่น้อง แจ่วมันบ่แบบบ่อันนี้ปานใด พอดิ้นบ่พอออกหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะทุกคน ว่าน้องหล้าลืมสูตรหรือบ่ ลืมสูตรแล้ว ว่าเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเพราะว่าโดนๆสิมาได้กิน ให้กินพันปลานำกัน โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้น้องหลากามสิขอโจะคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าโดยการกดไลค์กด Subscribe ให้น้องหลาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปนั้นต่อไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้น้องหลากะสิขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายไปกินข้าวก่อนพี่น้องนะ ไปแล้วบ๊ายบายจ้า